ค่ะจากร้านแพร่ CARAWOOD นะคะ วันนี้จะมาให้ดูโต๊ะหมู่นะคะ ที่มีความใหญ่กว่าตัวคนนั่นเอง ไซส์อะไรเราไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห ว้าว สินค้าของทางร้านเรานะคะ เป็นสินค้าไม้สักแท้นะคะ ดูงานไม้สักนะคะ น้องจะมีลายไม้ที่สวยงามมากเลยนะคะ โต๊ะหมู่แต่ละตัวหรือชิ้นงานไม้สักแต่ละตัวนะคะ น้องจะมีลายไม้ที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทางร้านของเราคัดสรรลายไม้มาให้อย่างดีที่ไม่ซ้ำกันและสวยเหมือนกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะน้องก็จะเป็นสีย้อมนะคะ เคลือบสีเคลือบเงาให้เรียบร้อยนะคะ ร้านเรารับประกันนะคะว่าปลวกมอดไม่กินไม้อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นงานใกล้ๆนะคะ เป็นไม้สักแท้นะคะ เป็นงานวิดีโอที่ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ตัดแต่งสีเลยนะคะ รับประกันแน่นอนว่าไม่มีไม้อื่นผสมนะคะ หากคุณลูกค้าอยากได้โต๊ะหมู่ชุดนี้นะคะ จะได้ยกชุดรวมฐานด้วยนะคะ ก็คือจะได้ทั้งเซตเลยนะคะ ดูนะคะว่าตัวคนนะคะ ถ้าเทียบกับโต๊ะหมู่นะคะว่าใหญ่กว่ามากๆเลยนะคะ มาค่ะ เรามาดูขนาดของสินค้ากันบ้างนะคะ ขนาดของสินค้านะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนความลึกจะอยู่ที่ แปดสิบเซนติเมตรนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสูงรวมนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกเซนติเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวยอดปกบนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูงานใกล้ๆกันเลยนะคะ ตัวน้องใหญ่มากเลยนะคะ แค่ตัวยอดปกบนก็เท่ากับตัวคนแล้วนะคะ ตัวยอดปกบนตัวนี้นะคะ น้องจะลึกเก้าลึกเก้านิ้วนะคะ แล้วก็ยาว สิบแปด นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นงานด้านข้างนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ตัวยอดนะคะ น้องจะสามารถวางพระได้หน้าตักถึง สิบแปด นิ้วเลยนะคะ ส่วนความสูงเฉพาะฐานนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูกัน ความสูงเฉพาะฐานตัวนี้นะคะ น้องจะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ย้ำว่า สี่สิบ เซนติเมตรนะ โต๊ะหมู่ตัวนี้นะคะ ผลิตโดยช่างมากประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปีนะคะ ทางร้านของเรานะคะ ส่งสินค้าทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ผ่านบริษัทขนส่งเอกชนนะคะ กรุงเทพปริมณฑลรอของ หนึ่งถึงสาม วัน ส่วนต่างจังหวัดรอของ สองถึงสี่ วันนะคะ ของก็จะถึงมือลูกค้าเลยนะคะ ส่งตรงจากโรงงานไม้สักนะคะ ของร้านเรามีหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ มีโรงงานทำให้โดยเฉพาะคือเก็บงานอย่างละเอียดเลยนะคะ และทางร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจสะดวกแบบไหนก็สามารถติดต่อและสอบถามได้ผ่านทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ